ได้ข่าวว่าแก๊งนี้เนี่ยวีรกรรมไม่ใช่เรื่องเล็กๆไม่ใช่เรื่องเล่นๆนะ
เห็นบอกวีรกรรมเยอะ
รู้ไหมวีรกรรมเนี่ยถึงขั้นแสบมากเรื่องวันเกิดเนี่ยไหนใครเล่าให้ฟังได้บ้างครับยกมือเลยใครเล่าให้ฟังได้บ้าง
วันเกิดแบบก็แบบเพื่อนนั่งกินข้าวอยู่โรงอาหารสักพักเพื่อนเผลอเท่านั้นแหละล็อกเข้าไปล็อกเลยแต่ละคนแล้วก็จับเสื้อถอนเกงแล้วก็เกงไปให้ผู้
ฮะ
คนไหน
หญิง คนไหนไม่อยู่ครับ
อ๋อไม่อยู่
ไม่อยู่ไม่อยู่
วันเกิดปีหนึ่งมีครั้งเดียวก็แก้ผ้าแล้วก็
วันเกิดเขาด้วยนะ
อ่า
ก็เลยให้ใส่ชุดวันเกิดซะเลยอย่างงี้
แล้วก็แก้ผ้าเหลือแค่บ็อกเซอร์ตัวเดียวแล้วเราก็เอา
โอ้ยยังโชคดี
เสื้อนักเรียนกางเกงนักเรียนไปไว้
เดี๋ยวบ็อกเซอร์
เสาธงเล็ก แล้วก็ดึงขึ้นไปข้างบน แล้วก็ดึง
มีการชักธงขึ้นด้วย
อันนี้แสบมากนะ
โอ้โห
แล้วก็ดึงขึ้นไปหมดแล้วก็ให้เพื่อนเดินไปเอาเองเราก็ไม่ช่วย
ใส่บ็อกเซอร์เดินไปเลย
ครับวันเกิดทุกคน
ใครเคยโดนอะไรที่แบบเป็นแตกต่างจากคนอื่นไหม
โดนเพื่อนเอากางเกงไปไว้ตรง
หลังคา
เขาเรียกกันศาสตร์อะพี่แล้วผมต้องปีนเสาขึ้นไปเอาอะ
การสาด
ที่ได้ยินมาไปสืบมานะครับไม่ได้มีแค่นี้นะฮะ
ยังมีอีกเหรอพี่
มันมีเด็ดกว่านี้คุณ
จริงเหรอคนไหนคนไหน
ครับผมนี่คนนี้ครับ
ไหน เล่าเลยครับเกิดอะไรขึ้นทำอะไรไว้ครับ
เล่นถังดับเพลิงมาครับ อยากเป็นนักดับเพลิงครับ
ของโรงเรียนเหรอ อยากเป็นนักดับเพลิง แล้วทำยังไง
แล้วยังไง
ก็ไปเอาจากตึกตรงนู้นมาครับ ชั้น 6เอามาเล่นที่ตึกตรงนี้
อ่าฮะ อ่าฮะ
แล้วก็ฉีดออกนอกหน้าต่างครับ
คือวันนั้นมีไฟเกิดไหม้หรืออะไรไหม
ไม่คือ
ไม่มีครับ
ไม่มีอะไรเลย
ไม่มีไฟ คิดยังไงถึงทำน่ะ
สนุกครับ
สนุก แล้วไงบ้างพอทุกอย่างสงบลงปั๊บเราเฮฮาสนุกอะดรีนาลีนหลั่งพุ่งปั๊บเนี่ย
อ่าฮะ
เสียงเรียกไมโครโฟนดังเลยไหม
ตามถึงห้องเลย
โอ้จานแห่เข้ามาถึงห้องที่ฉีดเลย
อาจารย์แห่เข้ามาเลย
ใช้คำว่าแห่
ใช่
แสดงว่าน่าจะเยอะน่าดู
อาจารย์คือไม่มาคนเดียวนะ
แห่
มาเป็นโหล
กันมาแห่กันมา
พูดแต่ด้าน dark ๆมาแล้วนะด้านวีรกรรมไม่ดี
ดันมืดมาเยอะ
แต่อย่าลืมว่าพวกเขาเป็นนักดนตรีนะฮะ
อ่าฮะ
ครับผม
ซ้อมดนตรีกันหนักไหมครับแต่ละวันเนี่ย
หนักครับก็อาทิตย์หนึ่งก็ประมาณ 3-4 วันได้ครับ
3 4 5 วัน
ครับซ้อมหนัก
ก็เป็น3 4 5 6 7 วันอะไรอย่างนี้
ซ้อมหนักก็เราเพราะเราต้องเล่นแล้วเราก็พวกผมก็เป็นม.6
แล้วไงต่อ
แล้วก็ต้องดูดนตรีในโรงเรียนช่วยน้องทำงานโรงเรียนนะครับ
โอ้โหนี่เรียกได้ว่าเป็นพี่ที่แบบว่าคอยแนะแนวน้องๆด้วยว่าดนตรีพวกเราก็ได้พูดถึงวีรกรรมนะครับแสบๆแล้วกันแสบๆแล้วก็พูดถึงด้านที่เป็นนักดนตรีบ้างนะฮะ
อ่าฮะ อ่าฮะ
แต่ในช่วงหน้านะครับพวกเราสองคนนะฮะ
ครับพี่
รับรองว่าจะมีวีรกรรมภารกิจแสบๆมาให้น้องทำกันอย่างแน่นอน
You Channel โทรทัศน์ของคนรักดนตรี 24 ชั่วโมง